เอาละครับกลับมาที่ขอนแก่นนะครับนี่ก็ พ่อของสายลมอาดีนะครับก็บอกว่าเสียใจที่ลูกพลาดเหรียญทองแดงนะครับหลังแพ้นักมวยฝรั่งเศสแบบค้านสายตาเลยทีเดียวนะครับในการแข่งขันโอลิมปิกนะครับที่ริโอเกม สองพันสิบหก นะครับ
ที่บ้านเลขที่ หกสิบแปด หมู่ แปด นะคะ ตำบลภูเหล็ก อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น บ้านของสายลมอาดี นักกีฬามวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัม ซึ่งได้เข้าทำการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบหก หรือว่า ริโอเกม ที่ประเทศบราซิล รุ่นเวสเตอร์เวท กับนักชกจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ซูไลมานี ซิโซโก โดยในการชกครั้งนี้ครอบครัวของสายลมได้ทำการติดตั้งทีวีขนาดใหญ่ บริเวณหน้าบ้านพัก รวมทั้งการจัดอาหารเครื่องดื่มเก้าอี้ให้กับเพื่อนบ้านที่มาร่วมส่งกำลังใจเชียร์สายลมกันมากกว่า สามสิบ คนนะคะ โดยมีนายสวาอาดี นางคำปั่นอาดีพ่อและแม่ของสายลมร่วมให้การต้อนรับท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นค่ะ
ซึ่งตลอดการชกทั้งสามยกครอบครัวอาดีและก็เพื่อนบ้านที่มาให้กำลังใจก็ต่างร่วมเชียร์ให้กำลังใจผ่านการถ่ายทอดสดและก็มั่นใจว่าสายลมจะชนะนะครับก่อนที่กรรมการจะให้นักชกจากฝรั่งเศสชนะไปด้วยคะแนนไม่เป็นเอกฉันท์สองต่อหนึ่งนะครับท่ามกลางความเสียใจของชาวขอนแก่นและก็คนไทยทั้งประเทศอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
นายสวาอาดีพ่อของสายลมบอกว่าเสียใจกับผลการตัดสิน ซึ่งถือว่าค้านสายตาคนไทยทั้งประเทศอย่างมาก แต่ผลการตัดสินใจออกมาอย่างนี้ก็ต้องยอมรับ ซึ่งตนเองก็พูดอะไรไม่ออก เพราะว่าการตัดสินใจของกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด และถือว่าสายลมทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มที่แล้ว และยังคงให้กำลังใจลูกต่อไปค่ะ